สวัสดีครับผมพลตรี มนูญ เลาหะโชติวันนี้ผมจะมานำเสนอชุด Smart Meeting Room และ Smart Classroom โดยเฉพาะใน Smart Meeting Room นั้นจะเป็นรายละเอียดเรื่องด้านเสียงและไมค์ประชุม ส่วน Smart Classroom นั้นจะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่ 3 ประการก็คือประการแรกระบบเสียงครับซึ่งจะใช้ชนิดเดียวกันกับชุดไมค์ประชุมของ Smart Meeting Room และระบบภาพซึ่งจะเป็นการนำเสนอทั้งจอ Interactive หรือจอทีวีที่เรามีอยู่แล้วสามารถทำให้เป็น Interactive จอ Smart Board ได้ด้วยงบประมาณเพียงประหยัด และก็ตามด้วยผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งเป็นเลเซอร์โปรเจคเตอร์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะฮะก็ถูกออกแบบมาโดยการให้ใช้งบประมาณโดยประหยัดของหน่วยราชการหรือสถาบันการศึกษาทั่วไป เพื่อยังประโยชน์ในการที่จะมีงบก้อนเดียวกันเล็กน้อย แต่สามารถทำห้องเรียนได้มากขึ้น เพื่อยังประโยชน์ให้แก่ เยาวชนหรือว่านักศึกษาได้มีโอกาสเข้าถึงระบบ AI อัจฉริยะในการใช้ห้อง Smart Classroom ที่เพียงปลายนิ้วสัมผัส ใช้โน้ตบุ๊กหรือใช้มือถือของครูบาอาจารย์ก็สอนหนังสือเข้ามาได้ครับ เราเริ่มต้นกันที่ระบบเสียงครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับ ในการจัดระบบเสียงภายในห้องเรียนนั้นแตกต่างจากการจัดระบบเสียงในห้องคาราโอเกะหรือห้องดูหนังฟังเพลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราป้องกันเสียงเอ็กโคเราต้องการเสียงสะท้อนที่ไม่เกิดขึ้นต้องใช้ชุดลำโพงที่เป็น directional ออกไป เขาเรียกว่าลำโพง Active หรือเรียกว่า Active Speaker นั่นเอง ซึ่งจะมีคุณสมบัตินะคือจะมี Amplify ในตัวมี volume มีบลูทูธมีอะไรต่างๆ เข้ามาใช้งานได้พร้อมกับไมค์ ที่ใช้งาน 2 ตัวจะเป็นไมค์ handheld 1ตัว และไมค์ครอบศีรษะ 1 ตัวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะจัดเพื่อให้สะดวกต่อการศึกษา หรือจะเลือกใช้เป็นไมค์ handheld ทั้ง 2 ตัวก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นในระบบเสียงเราจัดระบบห้องเรียนไว้ตั้งแต่ 150 วัตต์สำหรับห้องเรียนเล็กๆ ขนาดนักเรียนประมาณ 20-30 คน แต่ถ้าห้องเรียนใหญ่ขึ้นเราจัด 200 วัตต์นะครับขึ้นมา ซึ่งจะมีองค์ประกอบของใช้งานอะไรต่างๆ ทั้งสิ้นอยู่ในส่วนในเก๊ะนี้นะครับ พวกไมค์พวกอะไรถูกเก็บไว้ ถ้าห้องเรียนใหญ่ขึ้นมาระดับ 100 คนเรียนหรือ 150ถึง200 คน ก็ใช้ชุด 250 นี้ แต่ถ้าเป็นใหญ่ขึ้นมาเป็น ห้องเรียนขนาด 300-400 คนก็ข้ามมาตรงนี้เลยครับ เราออกแบบเป็นเครื่องเสียงประกอบโพเดียมที่มีไมค์ประชุม หรือไมค์ใช้งานสอนด้วยอยู่ในตัวเป็น 500 วัตต์ อันนี้สำหรับคนไม่เกิน 500 คนก็เหมาะสมในการใช้แค่นี้ ระบบเสียงต้องออกไปในทิศทางเดียวกันครับ จะป้องกันเสียงกรองเสียงหอนครับ ต่อไปเราจะเริ่มแชร์พูดถึงเรื่องของชุดประชุม ซึ่งจะใช้เป็นระบบไร้สาย การประชุม Smart Meeting ปัจจุบันนี้เราใช้ไมค์ซึ่งเรียกว่าเป็นไมค์ลอยนะครับ อย่างเนี้ยแค่นั้นมีแบตเตอรี่ในตัวชาร์จใหม่ได้นะครับสำหรับการจัดการประชุมประกอบไปด้วย ซึ่ง ตัว control นะครับตัวเดียวตัวนี้เครื่อง control ตัวนี้สามารถที่จะ control ไมค์ประชุมอย่างนี้ได้ถึง 256 ไมค์ประชุม พร้อมทั้งเอาไปประกอบกับชุดกล้องสำหรับ auto tracking ในการกดไมค์ใครกดไมค์ประชุม กล้องจะทำหน้าที่ซูมภาพกล้อง PTZ นั้นจะซูมภาพทันที เพื่อดึงภาพขึ้นระบบซูมหรือการออนไลน์นะครับ ทีนี้ระบบเสียงตอนนี้เราได้ออกแบบมาให้เข้ากับชุดโพเดียม ซึ่งเราไม่เอาโพเดียมจะแยกระบบเสียงออกไปเป็นเสียงทั่วๆไปที่เราบรรยายไปแล้วก็ได้นะครับ โดยไปต่อเชื่อมเข้าระบบเสียง แต่ตอนนี้เราต่อให้เป็นเซตของโพเดียม ซึ่งถูกออกแบบมาให้ใช้งานอย่างสะดวกสบาย เมื่อจะเปิดใช้งานก็เพียงแต่switch on ของแต่ละตัว ก็จะบังคับการประชุมได้ สามารถที่จะจัดการประชุมได้เลยทันทีนะครับ ในชุดแบบนี้ นะครับ เอาไมค์256 ตัวไปตั้งเต็มห้องได้เลย ก็กลายเป็นชุดประชุมเคลื่อนที่แบตเตอรี่ใช้ได้ทั้งเครื่อง control ทั้ง amplify ทั้งระบบเสียงครับ ชุดประชุมไร้สายอัจฉริยะ ชุดที่ 2 นี้จะเป็นชุดที่ เรียกว่าชุด 6G นะครับ ซึ่งจะมีเสาอากาศเสาส่งเสารับเสา Data ทั้งหมด 5 ต้นด้วยกัน จะพิเศษตัวนี้นะครับก็คือตัวไมค์ของเขา ก็จะเพิ่มเติมมาว่ามีลำโพงอยู่ตัวชุด ลำโพงของไมค์ประชุม มี volume และมีหูปากพูด ตัวนี้หูฟังนะครับสำหรับเสียบเข้าด้านข้าง แล้วก็มี volume สำหรับประชุมลับได้ อันนี้ก็มีสิ่งที่พิเศษขึ้นมานะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับอะไรต่างๆ ปุ่มเบรกการประชุม ซึ่งมีถ่านแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ แต่ที่พิเศษกว่า 5G ที่กล่าวถึงก็คือว่าเรามีอะแดปเตอร์ซึ่งเป็นตัวใช้ได้ 2 สถานะก็คือใช้เป็นอะแดปเตอร์สำหรับที่จะแปลงไฟ 220 โวลต์ เข้าเสียบกับตรงนี้ในระหว่างการประชุมใช้ไฟฟ้า แต่ถ้าแบตเตอรี่หมดหรือถอดไอ้เครื่องชาร์จออกแบตเตอรี่เต็มประชุมต่อได้อีก 8 ชั่วโมงในสภาวะที่ไม่มีไฟฟ้า อย่างนี้ก็คือประโยชน์ของการใช้ชุด 6G นี้นะครับ ซึ่งก็จะประกอบเป็นตู้ลักษณะแบบนี้ก็ได้ ตัว control นี้นะครับเราก็บรรจุไว้ในตู้ขนาดอย่างนี้ แล้วแต่การใช้จำนวนไมค์นะครับ ข้างล่างก็เก็บไมค์ประชุม ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมากครับไร้สายสะดวกสบายในการจัดห้องประชุม ตัว control ตัวนี้พิเศษครับมากกว่า 5G ก็คือสามารถ control ไมค์ประชุมชนิดนี้ได้ถึง 999 ตัวในการจัดชุดไมค์ประชุมในรัศมี 80 เมตรเนี่ยรอบๆตัว control ซึ่งมีเสา Data อยู่เนี่ยในการ control ไมค์ประชุมได้ถึง 999 ตัวครับ ชุดประชุมชุดที่ 3 ที่จะนำเสนอนี้เป็นชุด Y1 ก็คือชุดที่ใช้สาย ต่อนะครับ ซึ่งสายตัวนี้เป็นการประชุมออนไลน์ได้นะครับ เป็นสายดิจิตอลใช้สาย Cat 6 นะครับ เป็นสายแลนนั่นเอง ต่อเชื่อมแค่เส้นเดียวครับ จากตัว control ตัวนี้นะครับ ตัวเดียวตัวนี้สามารถที่จะ control แล้วก็ กระจายไปคุมไมค์ประชุมแบบนี้ได้ถึงเซตละ 90 ตัวนะครับในห้องประชุมแต่เป็นไมค์ใช้สายนะครับเสถียรมากแล้วก็ราคาก็จะย่อมเยานะครับตัวนี้ ตัว control นี้ก็ใช้แค่ตัวเดียวตัวนี้นะครับตรงนี้เรามาซ้อนภาพกับไอตัวชุด 5G ที่ได้พูดไปแล้วอันนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้คือเราจะโชว์เรื่องของไมค์ประชุมตัวนี้ก็จะมีการ ใช้ระบบเสียงจากเหมือนกันครับระบบเสียงจะใช้จากลำโพงทิศทางเดียวเหมือนกับลำโพงที่ได้ชี้แจงไปแล้วก็ได้แต่เป็นเน้นเป็นไมค์ใช้สายซึ่งมี speaker ในตัวหรือจะต่อเครื่องเสียงไปใช้กับลำโพงในห้องประชุมใหญ่ๆก็สามารถที่จะ เอาเครื่อง control ตัวนี้นะครับตัวบนนี้ไปใช้งานได้ด้วยเลยนะครับ ตอนตัวต่อมานี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่ ใช้ได้ทั้งเป็น Smart Meeting Room และใช้ได้เป็น Smart Classroom ตัวสำคัญพระเอกหลักของตัวเราก็คือ Bird Hub ตัวนี้ซึ่งตัว Bird Hub การติดตั้งก็น้ำหนักเบานะครับนี่ตรงนี้มาติดตั้งบน top ของตัวทีวีซึ่งทำเป็นทีวีนี้จะสามารถที่จะใช้ได้กับทีวีขนาด32 นิ้วเล็กไปจนถึงจอ 86 นิ้ว สามารถที่จะเข้าได้ เมื่อเอาตัว Bird Hub นี้มาติดตั้งซึ่งจะมีกล้องมีไมค์ array อยู่ 4 ตัวสามารถดูดเสียงและภาพ ตัวเรื่องเสียงนั้นดูดได้ในรัศมีไปข้างหน้านี้ 5 เมตรเพราะฉะนั้นห้องประชุมขนาด เล็ก 6 เมตรคูณ 6 เมตรเนี่ยใช้ตัวเดียวตัวนี้เอาอยู่สำหรับการประชุมซูมนอกจากนั้นแล้วก็เอามาใช้ในด้านของการเรียนการสอนหรือการประชุมภายในไม่ได้ประชุมซูมออกไปข้างนอกเราก็สามารถที่จะใช้จอทีวีธรรมดาของท่านกลายเป็น smart board ได้ด้วยการสัมผัสกับตัว Bird Hub ตัวนี้เข้าไปนะครับสามารถที่จะเอาแอปพลิเคชันต่างๆนะโหลดเข้ามาเพื่อใช้งานนะครับถ้าเป็นการประชุมซูมกลับมาที่ประชุมซูมเราก็สามารถที่จะใส่แอปพลิเคชันประชุมซูมเราส่งลิงก์จากตัวนี้นะครับ เข้าไป ก็สามารถที่จะ ทั่วโลกที่รับลิงก์ไปก็เข้าซูมกับห้องนี้ได้เลยนะครับกล้องตัวนี้ก็จะทำงานแบบนี้นะครับที่เราจับภาพขึ้นมาในมุม 120 องศาครับ ชุดนี้เป็นชุด Smart Classroom นะครับและเราสามารถที่จะใช้จอทีวี ขนาดตั้งแต่ 32 นิ้วขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ ถึง100 นิ้ว ก็ได้นะครับทีวีแล้วแต่ที่มีเป็นจอ smart ธรรมดานะครับสมาร์ททีวีธรรมดาแต่เราสามารถที่จะรักษาหน้าจอที่เป็นบอบบางได้โดยการเพิ่มกระจกนิรภัยเข้าไป ตัวนี้นะครับ แข็งแรงหนา 4 มิล เป็นกระจกนิรภัย tempered แล้วก็ใส่กรอบ เข้าไปปั๊บจากนั้นแล้วเราก็เอากรอบและกระจกนิรภัยประกอบเข้าไปกับตัว นะครับ ง่ายๆอย่างนี้ครับประกอบเข้าไปพอประกอบเสร็จแล้ว เราก็ต่อเชื่อมสาย2เส้นมาที่นี่ครับใช้โน้ตบุ๊กจะเป็นตัว interactive แล้วครับทีนี้แล้วจอเพื่อใส่กรอบแบบนี้เข้าไปก็จะกลายเป็นจอสัมผัสทำเป็น smart board interactive ได้แล้ว คุณสมบัติของมันเมื่อต่อเข้าเชื่อมอย่างนี้แล้ว ตัวจอตัวนี้ก็สามารถที่จะบังคับโน้ตบุ๊กได้โดยไม่ต้องมาใช้งานที่โน้ตบุ๊ก หรือจะบังคับที่โน้ตบุ๊กไปขึ้นทางจอได้คือเป็น dual 2ทิศทางในการทำงาน แล้วนอกจากนั้นจอตัวนี้ก็จะกลายเป็น smart board ไปด้วยในตัวครับ เอาที่มันได้สิลูก ครับสามารถเป็น smart board ได้ อย่างนี้แล้วก็สามารถ save บันทึกการเรียนการสอน ส่งออกได้ในทุกสื่อนะทางออนไลน์ ครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ Interactive Smart Board นะครับตัวนี้ซึ่งจะเป็นจอสำเร็จรูปออกมาเลยเมื่อกี้นี้เรากล่าวข้ามไปนิดนึงตัวนี้ที่ใช้จอทีวีธรรมดาเนี่ย ใช้ได้หลายขนาดแต่ว่าเราเพิ่มเมื่อเราเพิ่มเฟรมเพิ่มกรอบนี้เข้าไปแล้วนะครับใช้งบประมาณเพิ่มแค่นิ้วละ300 บาทครับแต่ถ้าเอากรอบอย่างเดียวไม่เอากระจกนิรภัย ก็จะนิ้วละ200 บาทเท่านั้นเอง ก็ไปคำนวณดูครับจำนวนนิ้วก็วัดตามเส้นทแยงตามปกตินะครับของทีวีทั่วไป ต่อมาก็คือจอ Interactive นี้มีทั้งระบบ Android และ OPS ในตัว ตัว Android นะครับก็มีแอปพลิเคชันให้ใช้อย่างเหลือเฟือคุ้มค่ามีอะไรบ้างลองเซตดูนะฮะ ไวท์บอร์ดนั่นเป็นปกติอยู่แล้วของตัวจอ Interactive แบบโต้ตอบนะครับสามารถใช้ได้ แล้วก็มีข้อมูลการใช้ซึ่งเป็นลิงก์เฉพาะ ความยาว10 นาทีนั้นผมจะส่ง แนบไปพร้อมกันกับตัวคลิปนี้ด้วยนะครับแต่ว่าที่อยากจะให้โชว์ขึ้นมาก็คือ ตัวนี้ถ้าเป็น Windows นะครับเราก็สามารถที่จะใช้ OPS ใส่ไว้ข้างหลังนี้นะครับซึ่ง OPS นั้นก็จะเพิ่มทำให้จอ Android ตัวนี้กลายเป็น Windows ด้วยการถอดเข้าถอดออกเอาไปอัปเกรดได้นะครับจะใช้ Windows ระดับ เจนไหนนะครับความจำเท่าไหร่ก็สามารถเข้ามาร่วมกับจอตัวนี้ได้ส่วนซอฟต์แวร์นั้นนะครับเป็นเรื่องของการที่ ท่านคณาจารย์จะมี ต้องการซอฟต์แวร์ วิชาอะไรมันก็มีอยู่ในสากลท้องตลาดก็สามารถเอามาโหลดไปพร้อมกันกับตัว Windows ที่เราใส่ไว้ก็สามารถที่จะใช้ได้ทั่วสากลเลยครับนะครับซื้อแค่ฮาร์ดแวร์เราก็พัฒนาซอฟต์แวร์ไปมาอยู่เรื่อยครับ ตัวต่อมานี้นะครับในการจัดห้องเรียนแบบ smart เลยนะครับก็คือเลเซอร์โปรเจคเตอร์วางห่างจากจอซึ่งเป็นจอประเภทแบบ pull up นะครับไปตั้งที่ไหนหิ้วไปด้วยจอสะดวกสบายนะครับย้ายห้องเรียนก็ทำได้ในนี้จะมีระบบเสียงมีระบบภาพมีระบบคอมพิวเตอร์อยู่ในตัวทั้งสิ้นนะครับเป็นเลเซอร์โปรเจคเตอร์อาจารย์มายืนบรรยายขยายความอยู่ตรงนี้ก็สามารถที่จะ ไม่มีแสงมารบกวนข้างหน้านะครับในการใช้จอนี้ในการบรรยายการที่อาจารย์ทำงานเรื่องมือถืออาจารย์จะใช้บทเรียนที่อยู่ในมือถือตัวนี้เข้ามาเพื่อสะท้อนภาพเข้ามากับเขาก็สามารถทำได้ทันทีเลยนะครับโดยที่จับคู่เข้าไปนะครับทำแบบง่ายๆนะครับปุ๊บก็จะสามารถที่จะเลือกภาพออกมาแล้วก็ present งานได้จากตัวเลเซอร์โปรเจคเตอร์พร้อมจอเวลาเคลื่อนย้ายก็ไปแค่นี้เองนะครับเห็นไหมครับเราก็สามารถที่จะไปได้โดยสะดวกและง่ายดายนี่คือเลเซอร์โปรเจคเตอร์นะครับสมมุติเราจะ present งาน present ของเลเซอร์โปรเจคเตอร์เข้าไปมันก็คืออย่างไร
อุปกรณ์ชนิดที่3นะครับที่จะสร้าง smart classroom ห้องเรียนด้วยงบประมาณประหยัดได้ด้วยการใช้เครื่องฉายเลเซอร์โปรเจคเตอร์ตัวนี้ที่มีคุณสมบัติในการ
ครับ ครับ ตัวสุดท้ายแล้วครับคือโต๊ะบรรยายดิจิตอลตัวนี้แต่จะใช้ร่วมกันกับ จอเลเซอร์โปรเจคเตอร์หรือกับอุปกรณ์อื่นๆที่เราอธิบายไปแล้วนั้นได้ทุกตัวเลยนะครับ เลเซอร์นี่คุณสมบัติของเขามีเสียงดังขนาดไหนลองเปิดเสียงให้ฟังดูนะครับ
บอกรายละเอียดไว้ในนี้ได้เลยนะครับ
นี่เสียงออกจากตัวนะครับมีระบบเสียง 10วัตต์สองข้างด้วย
เช่น เราจะ present เรื่องอะไร เราจะมีข้อมูลอยู่ในนี้
เอาละครับปิดเสียงได้เลยนะครับแล้วเราก็มาดูเรื่อง
ก็นำเป็นตัวนี้ได้เลย
โต๊ะบรรยายดิจิตอลก็คือโต๊ะที่เราสามารถจะ บรรจุเครื่องเสียงเข้าไปอยู่ในตัวนะครับโต๊ะนี้พับเก็บได้มีอุปกรณ์ที่ใช้งานเป็นทั้งไมค์แบบนี้ครับสำหรับที่จะยืนบรรยายได้แล้วก็มีไมค์เหน็บปกนะครับของอาจารย์สำหรับที่จะสะดวกสบายในการเดินสอนได้และยังมีไมค์ handheld อีกตัวหนึ่งอย่างนี้เป็นไมค์ลอยทั้งสิ้นเลยนะครับที่จะใช้งานได้คุณสมบัติของเครื่องเสียง ตัวนี้นะครับสามารถที่จะบรรยายในห้อง 60 ห้องโดยระบบ Wi-Fi ได้ถึง 60 ห้องเรียนติดๆกันโดยที่ไม่มีเสียงสอดแทรกหรือกวนกันได้นะครับตัวนี้รวมทั้งระบบเสียงที่ใช้ ไมค์ย่านยูในการใช้บรรยายได้ถึง 26 ห้องเรียนติดๆกันเช่นเดียวกันโดยที่ไม่มีเสียงกวนกันในคนละความถี่ครับ เครื่องเสียงครบชุดซึ่งประกอบไปด้วย Amplify Mixer ตรงนี้นะครับในการจูนภาพต่างๆตรงนี้นะครับในการจูนภาพต่างๆสามารถที่จะเอาไมค์มาร่วมได้อีก2ไมค์มี channel ที่จะเอามาเข้าได้ไม่ว่าจะเอาเสียงจากโน้ตบุ๊กเข้าเอาเสียงจาก เครื่องเล่นต่างๆเข้าได้นะครับมีเป็นวิทยุ FM เป็นในตัวด้วยประกอบด้วย ลำโพงภาคขยาย 280 วัตต์นี้นะครับที่จะสามารถให้เสียงดังควบคุมคนฟังได้ 50-100 คนในห้องเดียวเป็น directional เสียงไม่เกิดก้องนะครับนอกจากนั้นแล้วมาพร้อมกับชุดไมค์3ชนิดด้วยกันตั้งแต่ไมค์ลอยตัวนี้นะครับก็ใช้ได้หรืออาจารย์จะสะดวกสบายในการใช้ ไมค์เหน็บปกแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะสะดวกในการบรรยาย ความถี่ที่แบ่งไว้ให้นี้ทั้งหมด 26 ช่องความถี่นั้น สามารถที่จะมีโต๊ะแบบเดียวกันนี้ได้ 26 ห้องเรียนโดยความถี่ไม่ไปทับเส้นกันสำหรับการใช้ไมค์ลอยแต่เพื่อป้องกันความเหนียวนะครับเราก็ใช้ไมค์ใช้สายมีให้ด้วยครับไมค์ใช้สายนะครับตั้งขาตั้งไมค์ขึ้นมาปั๊บ โดยเอาไมค์ใช้สายนี้ที่เรามีให้ด้วยนะครับ มาเสียบเข้ากับช่องที่ผมบอกว่ามีช่องไมค์1ไมค์2ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไมค์ใช้สายชัวร์ๆเลยครับถ้าเกิดกลัวคลื่นแทรก รบกวนก็ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้หมดเลยในบรรยากาศของการใช้ในการเรียนการสอนนะครับ